สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube ครับ
เออ
<laughs> โอเค เป็นยอดไอ้เข็มเด้อ คันว่าเจ้าเห็นฉากแล้วเป็นยอดไอ้เข็ม
ตอนนี้กินยาปลูกผมอยู่ หำมันกำลังหด จับกับบ่พ้อ
อ๋อจับบ่ได้บ่
จับบ่พ้อ
บ่พ้อก็สินำหาเอาดอกคันว่าหำ
แต่ว่าเอามือดึงออกมานั่นได้อยู่เออ
ไปก้มหาเอาดอก
ได้อยู่
บ่ได้คุยนำอ้ายโดนเลย
คิดฮอดอยู่เด้
เนาะ
เพราะว่า
ตั้งแต่
ลาออกไปเฮ็ด
ลาพักก่อนหรือว่าอ้าย
ลาพักก่อน
ลาพักก่อนอ้ายจั่งไปพุ้น
แม่น
เออ บัดนี้ลากลับมาอ้ายไปแล้ว
อ้ายไปรถแห่
เออ
ก็เลยบ่พ้อกัน มีแต่น้องทักหาว่า อันหล้าคิดฮอด
เออ
คิดฮอดเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันอันเดินทางคนละเส้นนะ <laughs>
<laughs>
หล้าคิดฮอดพะนะ ก็คิดฮอดอยู่ว่าอันมันเคยร่วมงานกันเนาะ
แม่น
เก่าๆ เฮาก็บางคนก็ลงไปแหน่ ออกไปแหน่ก็มี
เอาเว้าซื่อซะ ตอนนี้ย่างเข้ามานี่ คือจั่งเจ้าของบ่ได้อยู่วงนี่ คือจั่งมาวงอื่น คือจั่ง เอา ตอนนี้คือจั่งเฮานี่ได้เข้าใหม่เดี๋ยวนี้
<laughs> เขาอยู่กัน
เออ คือจั่งเฮานี่เด็กน้อยใหม่ได้บ่อยู่เดี๋ยวนี้
เออ
เขาเจ้าคือจั่งอยู่วงโดนแล้วจั่งซี้นะ เฮาก็เข้ามา เฮาแบบบ่ฮู้จักไผ ย่างเข้ามา เข้ามาซ้อมมื้อแรก ว้าย เป็นเขิน เป็นจั่งใดบุ เป็นเขินๆ ใดบุ เป็นหยังเขินหยัง
เพลงใหม่ เพลงดัง
เพลงดัง
กำลังดัง
โอ้
อัดมา 3 ปีนะ ผู้อื่นเขาจะ 100 ล้าน
ของเฮา
วิวพุ้นเด้ 100 ก็บ่ถึง
อย่าเอาหลาย เฮาบ่ต้องเอาหลาย
เอาหน่อยๆ เนาะ
แม่น เอาหน่อยๆ
ไปเรื่อยๆ เออ
กินหน่อยๆ โดนๆ เดือนละ 100 วิว
เออ นั่นล่ะ ตามนั้น
ม่วนบ่ไปรถแห่
มันก็สิบอกว่าจั่งใดอ่ะ
เอาเว้าสู่ฟังแหน่ อยากฟัง
มันก็สิออกสิตากแดดแหน่จักหน่อยเด้ รถแห่ แดดจักหน่อย หาลางเทื่อคันจอดเด่นปุ๊บ จอดหันหน้าใส่แดดนี่ก็เรียบร้อยเลย
ส่วนมากรถแห่นี่เน้นยามมื้อเว็น
แม่น
แม่น เน้นยามมื้อเว็น
เริ่มกลางเว็นฮอด พุ้นล่ะ กลางคืน เที่ยงคืน ตี 1 ก็มี
ก็มี
แม่น
แล้วแต่เพิ่นสิควงกะให้เฮา
แม่น เพราะว่าบางมื้อ
อ๋อ หมายถึงว่ากลางเว็นเริ่มจักโมง แล้วแต่เจ้าภาพ
แล้วแต่
ถ้าสมมุติว่าเฮาเริ่ม 9 โมง
9 โมง ถ้ามีรอบบ่ายอีกก็สิไปเริ่มช่วงบ่าย
งานแรกนี่ 9 โมงฮอดจักโมง
รถแห่สิมี 3 ชั่วโมงยืน
3 ชั่วโมง 9 9 10 11
ประมาณ
ฮอด 11 ฮอดเที่ยง ประมาณเที่ยง
แม่น ประมาณ
กะเที่ยง 2 กะ 4 ห้วย แต่ละมื้อนี่ยังรับได้สามงานตัวซั่น
ได้สามงาน แต่ว่าส่วนมากจะได้แค่สองงาน ถ้างานบ่ไกลกัน
อ๋อ ถ้างานบ่ไกลกัน
เพราะว่าถ้างานมันโดดมันก็บ่สามารถที่ไป
เออ
ไปได้ แต่สมมุติว่าคือจั่งอยู่ขอนแก่น แล้วก็ข้ามไป ร้อยเอ็ดจังซี่
เออ
จังซี่มันสามงานบ่ได้เต็มที่ก็ได้สองงาน เพราะว่ามันต้องมีเวลาเดินทางด้วย 2 ชั่วโมง
บัดนี้
มานั่งนี่ดิ
บัดนี้หัวหน้าเจ้า บัดนี้ปีนี้หัวหน้าเจ้ารับงานเชียงคาน เชียงคาน ศรีสะเกษ
มื้อเดียวบ่ทันเด้
เอ้า หมอลำนี่ หมอลำนี่ นี่ นี่ นี่
อีกแล้วบ่
นี่ นี่ นี่
อีกแล้วบ่
บ่แม่นเลยเด้อพุ่น เลย เลยลงไปอีก เชียงคาน เชียงคาน ศรีสะเกษ
อีกแล้วบ่
ไกลกว่ากรุงเทพฯ
มื้อใด
เดือนใดนี่แหละ แต่ว่ามีอยู่งานหนึ่งเห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ เห็นแล้วนี่
อันนี้ต้องมีคนขับรถซอยเด้อ
เห็นแล้ว
ต้องมีคนขับรถซอย
แม่น เห็นแล้ว แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันจะเป็นงานถึงตี 1 ตี 2 หรือเที่ยงคืน หรือว่าตี 3 ตี 4 ไม่รู้ อันเนี้ย
เฮาไปงวดที่แล้วเฮาฮอดตี 4 แม่นบ่
ฮะ
ปีที่แล้วฮอดตี 4 หมู่เฮาเต้ยลา
โอ้ย ตี 4 เฮาอยู่เลย แต่ปานนั้นก็เทื่อสิฮอด
เที่ยง
เออ ฮอดเที่ยง
เพราะว่าเลิกตี 4 ก็จริง กว่าเราจะเก็บของอะไรเสร็จ
เออ อันนี้เชียงคานจักบ้านใดบ่เชียงคานบัดนี้
<laughs> สู้ๆ แต่ว่าอันปีหนึ่งก็สิมีบ่หลายดอก
แม่นๆ
ปีหนึ่งแต่ว่า
บ่แม่นตัว บ่เทื่อหนึ่งตัว <laughs> หลายเทื่ออยู่ หลายเทื่ออยู่
เอานั่นล่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ผู้เดินทางเนาะ ขับขี่ ขับรถขับลาก็เดินทางไปไสมาไสก็
อันตรายอยู่ เราต้องหาคนขับช่วย
แม่น มันต้องมีขับรถช่วยกัน
ถ้าง่วงหม่องใดคือนอนหม่องนั้น ถ้าง่วงหม่องใดคือแวะจอด บ่ฝืน
แม่น ฝืนบ่ได้ ฝืนบ่ได้
แม่น
เป็นห่วงสุขภาพทีละอัน
ถ้าจะเกิดว่า เออ เฮาไปงานบ่ทันอีหลี ก็ยังมีผู้แทนเฮาอยู่ อย่างน้อยๆ ก็คอนเสิร์ต ไปทันลำเรื่องก็ยังดี อันคันแม่นเฮาไปบ่ทันอีหลีนะ พยายามสุดๆ แต่ว่าคันเฮาฝืนเป็นอีหยังไปนี่ บ่มีผู้ใดแทนเฮาได้เลย คันบ่มีผู้ใดมาแทนคำว่าเขมได้เลย
เอาแน่ คือว่าซั่น มันแม่นอยู่มันศิลปินน่ะ
เออ
มันแสดงแทนกันได้แต่หมายถึงว่า
ได้แต่ว่าหมายถึงตัวเฮานี่
จะให้แทนตัวเราเลยมันก็ไม่ได้ก็เหมือนอย่างละน้อย
ไม่ได้ ไม่ได้ แม่น
ที่ให้คนมาฟ้อนหวานๆ หน้าเวทีคือละน้อย ก็ไม่มีเพราะว่า
เออ ที่ให้คนมาเว้าเจ๊กคือละน้อยก็บ่ได้
เออ นั่น นั่นล่ะ มันแสดงแทนกันได้ แต่ว่าจะให้
แทนกันได้ แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างเอกลักษณ์ของแต่ละคน
แม่น
แนวเสียงแต่ละคนแตกต่างกันไป เป็นหยัง
เพลงใหม่
เพลงใหม่ทันได้ปล่อยเด้
บ่ วันที่ 18
อย่าเปิด ผู้ใดเปิดล่ะ หม่องเปิดอยู่ไสล่ะ
เอาได้อยู่เด้ เพิ่นปล่อยได้อยู่ หัวเพลงมัน
อย่าเพิ่งเปิด
ปล่อยได้อยู่หัวมัน
มีแต่หัวซื่อบ่
แม่น
อ๋อ ไม่ ทีเนี้ย ความแตกต่างระหว่างอยู่วงใหญ่กับอยู่รถแห่
แตกต่าง
เออ
ความแตกต่าง เฮาว่าแตกต่าง วงใหญ่
แม่น
วงใหญ่เฮาก็ได้อยู่นำหมู่นำพวกหลาย
แม่น
แต่ว่ามันก็เฮ็ดงานเช้า ได้ฮอดเช้าเทื่อเดียวแล้วก็กว่าสิไปหาหม่องพักหม่องเซาได้ ก็ถือว่าก็ได้รวมหมู่รวมตัวรวมหมู่รวมพวก ก็ม่วนอีกแบบหนึ่ง ก็เมื่อย เมื่อยเวลาเดินทาง แต่ว่ารถแห่ รถแห่มัน รถแห่นี่มันเงียบ เงียบเด้ เพราะว่ามีศิลปินไปนำกันสี่ห้าคนก็ไปไผไปมัน ไปไผไปมัน ขับรถไปเอง ก็สิบ่ค่อยพ้อกัน สิพ้อกันเทิงรถแห่ บ่มีโอกาสได้มาถ่ายจั่งซี้เด้ นอกจากเฮาสิไลฟ์สด ไลฟ์สดก็เหมือนกับเดิมๆ แหม ไลฟ์สดเฮาเล่นเฮาร้อง
ไลฟ์สดส่วนมากเฮามาถ่ายคลิป ถ่ายบ่คลิป
ถ่ายใส่ จักสิไป มันบ่มีหม่องถ่าย
เออ
บ่มีหม่องถ่าย
แต่เฮามานี่ก็คือ มันคือจั่งว่าล่ะเนาะ คันคนหลายก็ม่วน
แม่น
ก็คือจั่งเฮาถ่ายผู้เดียวเฮานี่ มันบ่ม่วนแหม แต่เฮาก็บ่อยากเบิ่งแหม คันเฮามาถ่ายหมู่ มาเล่นนำหมู่จั่งซี้ เออ มันก็หลายแหม
เฮาไปเบิ่งย้อนหลัง เฮาก็หัวขวัญเจ้าของ
แม่น พอได้หยอกกัน พอได้เว้าหยอกกัน พอได้ม่วนนำกันแหม
แม่นๆ
คันแม่นเฮาอยู่ผู้เดียว โอ้ย คือจั่งเฮาไลฟ์สดมันก็จักสิเว้านำไผเนาะ
แม่น
จักสิหยอกไผ จักสิจั่งใดจั่งซี้นะ
นั่นล่ะ
คันบ่หยอกเจ้าภาพ
มันก็เลยความแตกต่างกับว่า ไอ้รถแห่นี่ มันได้พักตอนกลางคืน
เออ
แต่ก็บ่แม่นว่าจะได้พักเสมอไป ถ้าช่วงเทศกาลมีสองงานสามงานนี่
ทีนี้หนักอีกอย่างหนึ่งคือต้องตื่นเช้า
แม่น
เออ
เฮานอนตี 1 แม่น ตี 2 ได้นอนบ่กี่ชั่วโมง
แต่รถแห่หนักกว่านะ เราว่าน่ะ
หนักกว่า
เพราะว่าหยัง เรามักวงใหญ่คือเฮาเป็นคนตื่นสวย เป็นคนมักนอนตื่นสวยแหม
นั่นแหละ
บัดนี้ เออ เฮาตื่นค่ำๆ สิเฮาก็แต่งตัว ขึ้นเพลง ขึ้นเพลงแล้วก็ฮอดเต้ยสอดแจ้งจั่งซี้ ก็บ่ต้องตื่นสวยแล้วหั่นนี่
ติดเพลงนี้
ฮะ
เพลงนี้ติด
โอ้ย ก็แบ่งสารพี่น้อง มันติดลิขสิทธิ์ อย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าว มันจะอีกจังหน่อยนึง อย่าฟ้าวเด้อ ค่อยปิดเสียงไว้ก่อน ปิดเสียงจังได๋ โง่ในสายตาใคร
ปิดบ่ได้ มันบ่แม่นไลฟ์สด
ฮะ บ่ได้ได้บ่
แดงจึ่งๆ เลย